วิดีโอต่อไปนี้จะแสดงการจับภาพด้วยโปรแกรม Camtasia Recorder สำหรับการอัปโหลดคลิปวิดีโอใส่ YouTube ใน YouTube นั้นหากเราจับภาพในอัตราส่วน 16:9 จะทำให้การแสดงผลของคลิปวิดีโอนั้นเต็มกรอบของ YouTube เราสามารถที่จะกำหนดอัตราส่วน 16:9 โดยให้มีขนาดเล็กกว่ามาตรฐานก็สามารถทำได้ คือโดยปกติอาจจะเป็น 1280 คูณ 720 แต่ว่าเราก็สามารถที่จะปรับอัตราส่วนนี้ให้เล็กลงได้ ในการจับภาพด้วย Camtasia Recorder นั้น ให้เปิด Camtasia Recorder ขึ้นมา จากนั้นให้เปิดหน้าต่างของโปรแกรมที่เราจะจับภาพในที่นี้จะเป็นเบราว์เซอร์ Google Chrome นั้นให้ทำการคลิกไปที่ 1280 คูณ 720 ซึ่งส่วนนี้จะเป็นอัตราส่วน 16:9 จากนั้นให้ทำการคลิกไปที่ล็อกเพื่อทำการรักษาอัตราส่วนของภาพ แล้วคลิกเลือกไปที่ Lock to Application ตอนนี้หน้าต่างของ Google Chrome นั้นก็จะอยู่ในอัตราส่วน 1280 คูณ 720 เราสามารถลากกรอบของเบราว์เซอร์ได้โดยการคลิกไปที่ปุ่มนี้ จากนั้นหากเราต้องการกรอบนี้ให้เล็กลงและยังคงอัตราส่วน 16:9 ให้ลากไปที่มุมของกรอบในการจับภาพ ภาพก็จะย่อในอัตราส่วนคงเดิมโดยรักษาอัตราส่วนเอาไว้ จากนั้นเราก็ทำการคลิกปุ่ม Record เพื่อทำการบันทึกภาพ ซึ่งจะอยู่ในกรอบนี้ ซึ่งเป็นเส้นปะสีเขียวนี้ และภาพที่ได้นั้นก็จะเป็นอัตราส่วน 16:9